เป็นเรื่องของสปิริตอะไรเงี้ย นี่เป็นวิวจากไร่แม่ฟ้าหลวง
อืม
เป็นกล้วยพัดอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
อันนี้เป็นต้นพยูงที่ผมปลูกเอง อะไรเงี้ย คือวิวนี่ไม่ได้มาหามาจาก Google นะฮะ ก็คือแบบทุกอย่างที่เขียนก็คือไปสัมผัสมาเองหมด แม้ว่าจะสเก็ตถ่ายรูปมาก็ตาม แต่ว่า ทุกซีนที่เห็น ในงานของผมอะผมจะไปสัมผัสแล้วก็ไปซึมซับ บรรยากาศซึมซับ ดินฟ้าอากาศที่นั่นนะฮะ อย่างนี้คือประตูผีที่ บ้านยะฟูตำบล แม่ยาวที่เชียงรายฮะ ประตูผีของ
อืม
เผ่าอาคา ซึ่งมันก็ relate กับงานชุดนี้เพียงแต่ผมไม่ได้เขียนประตูผี ผมเขียนต้นไม้เป็นพวกสปิริตอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับงาน ชุดสีน้ำมันปัจจุบันเหมือนกัน ไอความเป็นนามธรรมพวกนี้มันอยู่ ในงานชุดปัจจุบันอยู่ เรื่อยๆ โดยบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะ แต่พอแบบถอยออกมาประมวลอ๋อมันมาจากพวกนี้ ผมเลยแบบไม่ได้แสวงหา art form อะไรที่มันแปลกตา คือแค่ ต้นบุหงาสาหลีหน้าห้องหน้าสตูดิโอผมเนี่ย คือได้งานกลับมาหลายชิ้นแล้วฮะ
อืม
ก็คือเราประทับใจ ในความพิเศษของมัน ชุดนี้อันนี้ผมเขียน ผมเน้น sky hole ที่มันลอดมาจากเงาต้นไม้อะแต่ผมเว้น
อืม ครับ
space เป็นฟอร์ม ไอฟอร์มของต้นไม้อะมันกลายเป็น
อืม
space ของผม มันก็
ก็คือฟอร์มของต้นไม้เราเว้นไว้แต่เรา
ใช่ครับ
paint space ที่อยู่รอบๆอืม
ใช่ครับ ก็คือปกติเนี่ย เวลาเราเขียนรูปอ่ะ เราจะให้ความสำคัญกับ body กับฟอร์มกับ figure
ครับ
ของมัน แล้วก็เราก็จะ เติมน้ำหนักตรงนั้นใช่ไหมแต่อันนี้ผมกลับค่ากัน
ครับ อืม
ผมเขียนแบบไม่ร่างเลยก็คือ เขียน space แล้วมันก็จะเกิดฟอร์มเองนะฮะ ผมจะเขียนแต่ sky hole ที่มันลอ
อืม
ดมาจาก ท้องฟ้าแล้วมันลอดผ่านใบไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นงานที่ผม ซีรีส์นะผมทำไว้ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ คือ จะเป็นช่วงเวลาที่ จะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำสมาธิก็ได้ เพราะว่าผมสมาทานเอาเฉพาะวันพระ แต่ก็ ผมก็ไม่อยาก พูดเรื่องศาสนาอะไรเยอะไง แต่ว่าใน การดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยผมต้องอาศัยพวกนี้บ้างเพื่อที่จะฝึกสติ อย่างอันเนี้ยมันก็เกิดจากรูปทรงที่ซ้ำๆที่คล้ายๆกันบ้างของดอก บูหงาสาลีที่มันร่วงนะฮะ มันก็เกิดจากแนวคิดที่การเจริญสติในแต่ละครั้งวันที่ 8 เดือนเมษายน 2564 มีวันเดียวในประวัติศาสตร์
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือแต่ละดอกอ่ะมีครั้งเดียว ในประวัติศาสตร์ชีวิตของผม
ครับ
มีครั้งเดียว เหมือนกับหนังที่พี่อั๋นเคยให้แนะนำให้ดูอะฮะที่เรื่องEveryday a Good Day อะ
อ๋อครับหนังญี่ปุ่น
ทุกครั้งมันมีครั้งเดียวอะ
อืม
เหมือนกันฮะอันนี้ก็คือแบบ ทุกทีบุกันอ่ะมันมีครั้งเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย ผมโฟกัสที่เจตนามากกว่า เจตนาในการทำ อะไรฮะ
คือเราก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมฮะว่าคนจะเข้าใจกระบวนการของเราหรือเปล่าว่าเราทำเฉพาะวันพระอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
หรือว่ามันจำเป็นไหมที่คนจะต้องรู้
ไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลย มันเหมือนหนังสือหนึ่งเล่ม หนังสือหนึ่งเล่ม ถ้าคนอ่าน500คนมันก็เป็น500แบบ
อืม
ภาพหนึ่งภาพถ้าคนมาดู500คนมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ อาจจะไม่ได้อ้างเรื่องศาสนาเรื่องกระบวนการทางพุทธมาก เพราะว่าบางคนเขามาจากศาสนาอื่นอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะใช้วิธีการ present อีกอย่าง simplify ให้เขาได้รู้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ